สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิสสันคุณอั้นนะครับ และก็เพจนิสสันคุณอั้นนะครับ วันนี้นะครับเราพามาชมน้องเล็กที่แต่งเต็มที่สุดผมว่าน่าจะเป็นชุดที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้ที่แต่งเลยนะครับ เป็นนิสสันอเมร่านะครับ เดี๋ยวจะมีตอนนี้เป็นตัว MY 2022 ด้วยเนาะนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามันมีพิเศษอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันด้านหลังนั่นเอง เห็นไหมไม่น่าเห็นนะบังมิดเลยโอเคโทษครับมาเดี๋ยวพามาชมกันด้านหลัง มาแล้ว นะครับคันนี้นะครับเป็น Almera VR ตัว V ขอโทษครับตัว V นะครับเป็น MY 22 นะครับราคาเพิ่ม 10,000 เนาะนะครับราคาจะเป็น 619,000 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวพามาชมภายนอกก่อนละกันเดี๋ยวบอกสเปคว่ามันมีแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งค่าย ลัมกานะครับหรืออมอติส นั่นเองนะครับเป็นชุดแต่งแบบ เขาเรียกว่าอะไรหน้ายักษ์เนาะนะครับเป็นชุดแต่งแบบหน้ายักษ์ชุดเต็มนะครับกระจังหน้าคันนี้ไม่ได้ครอบนะครับผมบอกเลยไม่ได้ครอบกระจังหน้าเปลี่ยนเลย นะครับยกเลยยกกันชนออกนะครับแล้วก็ใส่กันชนเข้าไปใหม่เลยนะครับตรงนี้เป็น daylight ด้วยนะ เป็น daylight ด้วยนั่นเองนะครับสวยงามม้าดุมากนะครับเดี๋ยวเราพามาชมด้านข้างกันว่าคันนี้ใส่อะไรไปเพิ่มบ้างนะครับภายนอกก่อนเลยนะครับภายนอกก็จะเป็น สติกเกอร์ฝากระโปรงคันนี้ลูกค้าไม่อยากได้ฝากระโปรงเป็นแบบตัวเปลี่ยนก็ใช้เป็นสติกเกอร์ทำให้มี two-tone หลังคาสีดำกระจกมองข้างสีดำแล้วก็จะมีคลิป ด้านข้างด้วย นะครับเป็นสีดำแล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนะครับมาลงรายละเอียดตัวล้อแม็กนิดนึง นะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กแท้นะครับเป็นค่ายของค่ายเลนโซ่ นะครับของแท้เลยนะครับแล้วก็ยางใส่ยางดีสโตนยางไทยนะครับนุ่มเงียบขับสบายเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังว่าค่ายนี้ ลำกาใส่อะไรด้านหลังบ้างไปครับ ครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวจริงๆแล้วของตัวมันจะเปลี่ยนแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวของลำกาเหมือนเดิมนะครับลำกาก็จะเป็นสปอยเลอร์แบบนี้นะครับค่อนข้างมีเอกลักษณ์ของลำกานะครับสปอยเลอร์ค่อนข้างใหญ่ นะครับใหญ่กว่าคู่แข่งนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นตัว มี diffuser กับท่อบางท่านก็ไม่เอาท่อก็ได้ก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้ก็ใช้เป็นสติกเกอร์เนอะเพราะลูกค้าไม่อยากได้เยอะมากนะครับเดี๋ยวพามาชมด้านข้างนิดนึงนะครับว่า ตัวอเมร่าเราใส่อะไรอีก ฝาครอบถังน้ำมัน แล้วก็กันรอยมือเปิดคิ้วกันศาสตร์ ใส่ให้ครบเลยนะครับตัวนี้อย่างที่บอกว่าใส่มาครบดุ ดำขาวตัดกันสวยงามมากเดี๋ยวพามาชมภายในนะครับภายในเราใส่อะไรไปให้ลูกค้าบ้างภายในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะสีไวน์แดงนะครับแต่เราจะมีเดินตัวขอบเบาะที่เป็นทูโทนสีดำ เพิ่มเติมเข้ามานะครับนี่เป็นไงสวยงามไหมนะครับ request ได้เลยนะเบาะสีอะไรเลือกได้เลยอยากได้แบบไหนส่งไลน์มาเดี๋ยวเราดูให้นะครับเดี๋ยวผมไปบอกสเปคนิดนึงนะครับว่า MY 22มีอะไรพิเศษมาบ้างเดี๋ยวไปบอกอีกทีครับ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของตัว นิสสัน อเมร่า ตัว V 2022 แต่งเต็มนะครับบอกนิดนึงทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ อเมร่า 2022 นะครับมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับสำหรับตัว V ตัวนี้นะครับเราเพิ่ม Airbag ให้ถึง 6 จุดจากเดิมแค่2นะครับใส่เป็น6นะครับแล้วก็กระจกพับเก็บอัตโนมัติเมื่อขณะที่ล็อกรถปั๊บพับเก็บอัตโนมัติเลยนะครับ3นะครับเป็นตัวจอนะครับเรามี Android Auto เข้าไปแล้วนะครับอันนี้คือความพิเศษของตัว MY 22 ที่เราปรับมาให้นะครับแล้วความพิเศษของแคมเปญคันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าแต่งครบแบบนี้ชุดแต่งลำกาหน้ายักษ์แม็กขอบ 17 เลนโซ่ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับสติกเกอร์ของตกแต่งทั้งคันใช้เงินออกรถเพียง 59,000 บาทเท่านั้นแต่งแบบนี้เลยนะชุดเต็มแบบนี้เลยนะครับอยากได้พิเศษหรืออยากได้สอบถามเพิ่มเติมอยากได้แบบอื่นได้จัดการให้เลือกล้อลายได้เต็มที่นะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับรบกวน add ไลน์มาหรือโทรมานะครับขอเบอร์โทร 096-147-4591 นะครับหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับเป็น @ คุณอั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับก่อนไปนะครับก็รบกวนฝากทิ้งท้ายรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีรถสวยๆหรือโปรโมชั่นดีๆสำหรับรถรุ่นอื่นๆมาอีกเยอะแยะเลยนะครับกดติดตามหรือคอมเมนต์ไว้แล้วกันว่าอยากดูชุดไหนนะครับโอเคขออนุญาตลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ